สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ เครือข่ายวิชาชีพทันตแพทย์ต้านภัยยาสูบ จะเสวนา NONO WANNA No Short Film and Live Talk เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระตุ้นเตือนสังคมรู้เท่าทันอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ทันตแพทย์อดิเรกศรีวัฒนาวงศา นายกทันตแพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ในฐานะผู้จัดการโครงการเครือข่ายวิชาชีพทันตแพทย์ต้านภัยยาสูบ กล่าวในงานเสวนา NONO WANNA No Short Film and Live Talk เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า ปัจจุบันมีนักสูบหน้าใหม่สนใจบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้น ทั้งทางที่อันตรายไม่ต่างจากบุหรี่มวน เพราะการสูบบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งครั้งเท่ากับสูบบุหรี่ปกติสี่มวน ถือว่าอันตรายกว่าการสูบบุหรี่ธรรมดา และไม่ใช่ทางเลือกในการช่วยเลิกบุหรี่ธรรมดา จึงควรมีการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเข้มงวด โดยทันตแพทย์ถือเป็นคนแรกที่เห็นรอยโรค รอยเนื้อเยื่อในปาก ที่อาจลุกลามกลายเป็นมะเร็งได้ และได้ช่วยคนที่สูบบุหรี่ให้สามารถเลิกบุหรี่ได้ ทำให้ครอบครัวกลับมามีความสุขจากการเลิกบุหรี่ นอกจากนี้ยังได้ช่วยให้ความรู้ที่ถูกต้องว่าการสูบบุหรี่ไม่สามารถช่วยลดน้ำหนักได้ ถือเป็นการช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับคนที่อยากลดละเลิกบุหรี่ และยังคงรณรงค์อยู่สม่ำเสมอ ทางด้านนายแพทย์วันชาติสุพัฒน์จตุรัส ผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ได้กล่าวว่า คนรุ่นใหม่เป็นเป้าหมายใหญ่ของบริษัทบุหรี่ เพราะเป็นการขยายตลาดสร้างรายได้ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำคือต้องรณรงค์ในกลุ่มนิสิตนักศึกษา เพราะขณะนี้คนสูบบุหรี่อายุน้อยลงเรื่อยๆ โดยพบว่าอายุน้อยที่สุดคือ หก ขวบโดยเฉพาะการขยายวงของบุหรี่ไฟฟ้าที่มีการออกมาในรูปแบบใหม่ๆ จึงจำเป็นต้องให้ความรู้กับเยาวชน เสริมสร้างเครือข่ายเยาวชนให้เพื่อนช่วยเพื่อน นิสิตนักศึกษาช่วยกันเอง โดยมีอาจารย์ช่วยเสริมความรู้เรื่องโทษพิษภัยบุหรี่ เป็นพี่เลี้ยงทำงานร่วมกัน ขณะเดียวกันเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพต่างๆ ก็จะต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับเยาวชน ด้านนายภูวนนท์ชัยชนะอุดมกุล นิสิตคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ในฐานะประธานโครงการ No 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 Smoking Rabbit ได้กล่าวว่า นิสิตนักศึกษาทันตแพทย์ต้านภัยยาสูบ ได้ทำจดหมายเปิดผนึกในการเข้มงวดนโยบายการห้ามการนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้า และการจำหน่ายให้กับเยาวชน โดยขอให้ หนึ่ง คงกฎหมายห้ามการนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าและจัดจำหน่ายโดยให้รัฐบาลคำนึงถึงโทษของบุหรี่ไฟฟ้าต่อสุขภาพของเด็กและเยาวชน สอง บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง โดยดำเนินคดีกับผู้ขาย โฆษณา สื่อสาร การตลาดบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อป้องกันการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ยาสูบและบุหรี่ไฟฟ้าที่ลักลอบจำหน่ายทางออนไลน์ ให้แก่เด็กและเยาวชน และ สาม ขอให้รัฐบาลเร่งการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าอย่างจริงจัง และสนับสนุนการให้ข้อมูลที่ถูกต้องในประเด็นพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าแก่สังคมทุกช่องทางค่ะ